อย่าพลาดนะคะ ชาวชีวิตธุรกิจที่มีความสุขค่ะ ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ มาเจอกันพบกับนักวิเคราะห์ชั้นนำในรายการนะคะ วัดฝีมือตัวตน ว่าใครเป็นใครฝีมือกันขนาดไหนนะคะ และเราจะมอบสิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านที่มาในงานวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนี้ ต่อเนื่องจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความสุขของปวงชนชาวไทยนะคะ ซึ่งเราจะได้เจอร่วมกันในช่วงส่งท้ายปีนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลกันนะคะ ที่เบอร์ 086-490-2823 คุณลงทุนกับเรา เราก็จะลงทุนกับท่านนะคะ ไปเจอกันนะคะ
สวัสดีครับคุณม่อน
ค่ะ ในส่วนของดวงดาวต้นสัปดาห์ตรงนี้ อาจารย์หนึ่งมองว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋ออยู่ในช่วงปรับตัว ปรับฐานนะฮะ
ค่ะ
ช่วงเป็นระยะนี้คือระยะสุดท้ายก่อนที่จะขยับตัวขึ้นไปฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ปรับดวงดาวปรับฐานว่าจะเป็นดาว
ใช่ครับเพราะดาวมันจะเริ่มย้ายราศีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ก็หมายความว่า
ก็ตอนนี้ก็ใช่ครับผม
มันน่าจะดีดิฉันตีความอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ
ก็น่าจะได้รับข่าวดีอันวันสองวันนี้ครับผม
อ๋อค่ะค่ะถ้างั้นนักลงทุนก็ลงทุนได้ในช่วงแดงๆแบบนี้หรือเปล่านะ
ใช่ครับถ้าช่วงวันสองวันนี้ถ้ารีบ ซื้อต้องรีบซื้อช่วงนี้ครับถ้าหลุดจากช่วงนี้ไป
ค่ะ ก็ตกรถ
ยากแล้วครับยากแล้วนะครับตกรถนะครับ
ตก อ๋อตกรถก็สัปดาห์นี้นะคะก็เห็นมันแดงวันนี้30
ครับผม
จุดวันแดงเดือดจริงๆนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะก็ตามกันไปนะคะ
ครับผม
ค่ะก็ไม่มีอะไรมีอะไรอีกเพิ่มเติมฝากนักลงทุนประจำสัปดาห์คะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงนี้ก็คงไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ข่าวสาร
ค่ะ
อันที่ว่าจะได้รับข่าวดีในช่วงว่า
ค่ะ
ในปลายปีนี้จะมีเรื่องอะไรเข้ามาบ้างก็ให้ไปฟังที่งานวันที่19เนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เออ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์หนึ่งลงเพราะว่าในงานเราจะมีการพิมพ์เป็นหนังสือแจกทางด้านนักลงทุนเลยนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
อาจารย์หนึ่งอย่าลืมนะส่งรายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งข้อมูลไปให้อาจารย์หนึ่งเนาะ
ครับผม ได้ครับครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ <laughs> ขอให้ได้ตังค์ด้วยนะ
ได้ครับ
<laughs> ได้ตังค์หรือได้อะไรนะได้ใจอย่างเดียวไม่เอานะ
ได้แน่นอนฮะได้ทุกอย่าง
ค่ะเพราะว่าตอนนี้นักลงทุนก็แสวงหาข้อมูลกันเนาะฮะค่ะดาวน่าจะดีดาวเมืองตอนนี้ก็น่าจะผ่านด้วยดีเนาะพรบ
เหลืออีก2-3 วันฮะอีกประมาณสักไม่เกิน7 วันนี้ฮะคงได้รับอะไร
ค่ะ
ข่าวดีๆมามากฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
7 วันนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจดไว้เลยนะวันจันทร์
ครับผม
แล้วน่าจะไปจบที่วันจันทร์หน้านะคะ7วัน
ครับผมครับผม
นะ คุณก็ซื้อวันจันทร์ไปขายวันจันทร์หน้า
เฮ้ยแค่อาทิตย์นี้ไอ้แค่ไม่กี่วันนี้ก็ซื้อค้าขายได้แล้ว
ค่ะ อ๋อเหรอซื้อช่วงนี้ก็ขายได้แล้วนะ
ครับผม ได้แล้วได้แล้วทำรอบได้เลย
อืมทำรอบด้วยนะเนี่ยหมุนเป็นรอบกงเกวียนเลยนะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
สองรอบอ่ะสองรอบ ภาษาพูดก็เรียกว่าสองไม้สามไม้อ่ะ
อ๋อภาษาหุ้นสองไม้สามไม้นะคะ
อ่าฮะ
อืมค่ะค่ะอ่ะได้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะคุณผู้ชมก็